สวัสดีครับแปงออนเมียนหมัวต่อยโอเวียดนามเมียนเจนแค่เมียน ผมจะแปงออนโอ อินฮอยเอียดโหลชาแนลเอียแต่ใหม่ในตะโปวัวหมดเมียนมาต่อยอ่ะ ในเบอร์หลอดจินหลอดยาในข้างในโอ อีบัวใหม่ตะโปวัวเยี่ยมในจันไทยตะปูงโอ เมียนมาต่อยมันปวดเจีย เมียนว่าเวียดนามเมียน แค่เมียนมันปวดเจีย ฮิตในไหนอย่าดำในเต้าหู้ ตะโปวมอันเครื่องโอ นายในจันยว่าเหี่ยวเต้าหู้ทรงเครื่องบนเมียนว่าในตะโปอันอันเจนเครื่องโอนายนะ นายในฟอมโบวมหยิดบวชเจ็บบาท นายในส่งวม หยิดบวชเจ็บบาท นายในตะโปวมหยิดบวชเสียบาท นายใน จันยว่าเหี่ยวเต้าหู้งาดำหมายหยิดบวชเสียบาทบนเมียนว่าในเหี่ยว สะเจียโอนายในเหี่ยวสะเจีย นายว่าเมียนมาต่อยเต้าหู้ชาเขียว ตะโปวมแมงหยิดบวชเจ็บบาทพวกอันเจนเครื่องในหยิดบวชเจ็บหึงบาทนายในจันยว่าเหี่ยวปลาท้องโกนายในอันเจนยออันเจนสังขยาหยิดหยิดน้อมในปียบาท นายในจันยว่าเหี่ยวปลาท้องโกกรอบนายมาหยิดบวชปียบาทนายบ่เมียนว่าในเหี่ยวเดี๋ยวตอนเช้า นายในมาหยิดบวชปียบาท เอาธรรมดานะพี่
เอาซาลาเปาสองใบ
ใส่นมข้นหรือสังขยาครับ
ใส่นม
ครับ
ใบเท่าไหร่
ชิ้นละห้าบาทครับ
เอาใส่สังขยาใบหนึ่งก็ได้
ครับ
เอานมข้นอันหนึ่ง
ได้แล้วครับพี่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ เอาเอาเป็นอย่างละหนึ่งเหรอครับนมหนึ่งสังขยาหนึ่ง เป็นสิบบาทครับ ขอบคุณครับ เอาแบบไหนครับพี่
เอาเต้าหวยหนึ่งถุงกับน้ำเต้าหู้หนึ่งถุงครับ
เต้าหวยน้ำขิงนะครับ
ครับถุงหนึ่งแล้วก็เต้าหู้ถุงหนึ่ง
เต้าหู้ใส่เครื่องไหมครับหรือไม่ใส่
เอ่อไม่ต้องใส่เครื่องครับ
อ๋อไม่ใส่เครื่อง
ตรงขนมปังนั่นชิ้นเท่าไหร่
ปลาท่องโกนะครับ
ใช่ครับ
ชิ้นละห้าบาทครับพี่มีนมข้นกับสังขยาครับ
เอาอย่างละสองชิ้นครับ
อย่างละสอง
เท่าไหร่ครับ
เป็นเต้าเต้าหู้เอาธรรมดาถุงหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นยี่สิบสามสิบสามสิบเจ็ดครับ ใส่นมสองสังขยาสอง
ไม่พอ พอ
ได้แล้วครับพี่ สามสิบเจ็ดบาทครับผม ครับ
ครับ ครับ
สามสิบเจ็ด ขอบคุณครับ
ครับ
อะไรครับเต้าหู้น้ำขิง
เอาหวย เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ถุงถุงละสิบบาทครับเนี่ย
แล้วก็อันนี้ถุงนึงกรอบ
ปลาท่องโกกรอบ เป็นสิบห้าบาทครับ ครับ ตังทอนครับ เอาเหมือนเดิมหนึ่งถุงนะพี่
ได้ครับ
ได้แล้วครับ สิบสองพันแปด ขอบคุณครับเอาไปเลยครับ
เอา เต้าหู้นมสดสอง
ครับ
แล้วก็ธรรมดาหนึ่งแล้วก็ทรงเครื่องหนึ่งครับ
นมสดสองธรรมดาหนึ่งทรงเครื่องหนึ่ง
แล้วก็เอาก้อนๆนั้นสี่ก้อนครับ
ครับใส่นมข้นหรือสังขยาครับ
นมข้นครับ
เอาใส่นมข้นสี่เลยนะครับ ทั้งหมดเป็น ยี่สิบ สามสิบสามสิบ สี่สิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดบาทครับ หกสิบเอ็ดบาทครับ หกสิบเอ็ด
ขอสิบเก้าบาท
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาแบบไหนครับ
ของหนูเอาธรรมดาหวานหวาน
เอาเอาหวานเยอะไหมครับ หวานเจี๊ยบเลยเหรอครับ
เอาปานกลางอะไร
ครับเอากี่ถุงครับ พี่เอาถุงเดียวหรือสองถุง
เอา
ถุงเดียวครับ
อันนั้นถุงละเท่าไหร่คะ
ห่อละห้าบาทครับผม
เอาห่อหนึ่ง
ครับ เป็นสิบสองบาทครับ ครับ ขอบคุณครับ อีจันแต่รอหยันเยี่ยมเกียนเยี่ยมมุ้งเกียนเยี่ยตอง เยี่ยมมุดเจียเมียนหลังเนี่ยโจเดโจเลียงเนี่ยอีจันเนี่ยรอนั่งตุญาน จุดเจียแต่จันเยี่ยตองรอญาน อีเบอร์ยำน่าจันไทยตะปูอีเบอร์รอจินรอญานข้างในโอ ในอินหอยแต่หมายในตะโปวมปุ่นเมียนมาต่อยตุ้มั่ง
เอานมสดสองธรรมดาสอง
โอ้ หมดอีกแล้ว
พี่พี่เอาเต้าหู้ธรรมดาสอง ใส่แล้วก็อะไรสองนะครับ นมสดสองธรรมดาสองครับ
เอาหวานกลางไป
ครับ ของป้าใส่แต่นี้
ใส่รวมหมดเลยอันนี้จะหมดแล้วเนาะ
แต่รวม แต่ทุกอย่างท่านเอานี่ก็ได้อันนี้ผมตักไว้แล้ว
ตักไว้นานยัง
เพิ่งตักตะกี้ครับ สิบบาทครับอะ ครับ
ใส่รวมหมดเลยใช่ไหม
ครับใส่รวม
นะแป๊บนึงนะ
ครับ ครับ สิบยี่สิบห้าสามสิบเป็นสามสิบแปดบาทครับ สามสิบแปด เก้าสี่สิบ ขอบคุณครับ โอ้มีมาต่อยอ่ะอีโบมาตะโปวมในข้างในโอ้ ลมจอยนงลมจอยแปลงออนโอ้มีมาต่อยอ่ะ